เรื่องประสบการณ์อัศจรรย์ โดยคุณสุนันทาเทพรักษา อ่อนเป็นชื่อเล่นหญิงกลางคน วัยสี่สิบปลาย ผิวขาวร่างใหญ่ อ่อนนั่งประจำอยู่ที่เสาด้านซ้ายมือ ข้างบันไดทางขึ้นศาลาใหญ่ในวัดป่าบ้านตาด ขณะอยู่ที่วัดป่าบ้านตาดที่อุดรธานีและที่สวนแสงธรรมที่กรุงเทพ อ่อนจะเฝ้าติดตามหลวงตาเพื่อคอยรับใช้ถวายงานท่าน อ่อนเคารพท่านอย่างสูงสุดเฉกเช่นพ่อแม่ครูอาจารย์ อ่อนจะเดือดร้อนทุกครั้งที่เห็นหลวงตามีทีท่าไม่แข็งแรง อ่อนเพลีย ไม่สบาย อ่อนจะร้องไห้สงสารท่าน และรู้สึกน้อยใจที่ตัวเองเกิดเป็นผู้หญิง ไม่สามารถจะปฏิบัติท่านได้อย่างผู้ชาย ความรู้สึกนี้เป็นเหมือนแรงกดดันมหาศาลที่กดอยู่จนอ่อนอึดอัดต้องระบายออกมาด้วยน้ำตา เช่นเดียวกันศิษย์ทั้งหลายก็เฝ้าดูแลองค์หลวงตาไม่ห่างตาทั้งชายและหญิง น้ำเสียงที่ลูกศิษย์สนทนาถามตอบกับท่านเต็มไปด้วยความเคารพอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ยกย่องเทิดทูนท่านด้วยถ้อยคำหางเสียงที่ไพเราะน่าฟัง ขึ้นต้นว่าหลวงตาเจ้าขาหลวงตาเจ้าคะ ผู้ที่มีโอกาสมากราบหลวงตาทุกเช้าที่วัดหรือที่สวนแสงธรรมจะเห็นผู้คนเหล่านี้รายล้อมท่าน แต่ละคนมีความอดทนสูงสุดนั่งพับเพียบมือทั้งสองประนมอยู่ คอยเฝ้าสังเกตท่านชนิดตาไม่กระพริบ คอยเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของท่านทุกอิริยาบถตั้งแต่เดินออกจากกุฏิจนเข้ามานั่งในศาลา ขณะท่านนั่งที่ศาลาสายสายตาทุกคู่ก็จับจ้องท่านตลอดไม่ว่าท่านจะขยับไปทางไหน คนหลายคนต้องมาคอยจังหวะเพื่อจะหาที่นั่งประจำเป็นจุดเดิมตามชัยภูมิที่ตัวเองเล็งเอาไว้ ซึ่งก็ต้องใช้ความพยายามเต็มที่ คือต้องมาแต่เช้าทุกวัน นับว่าเป็นผู้มีความพยายามอย่างสูงยิ่งในการภาคเพียรมาอยู่ใกล้ชิดหลวงตา หลายคนอาจจะรำคาญใจบ้างที่ไม่สามารถเข้าไปชิงตำแหน่งนั่งด้านหน้าได้เลย แต่แล้วก็ต้องยอมรับในความตั้งใจอย่างแน่วแน่ของพวกเขาเหล่านั้นที่มุ่งมั่นหาโอกาสเฝ้ามองท่านให้เต็มตา เพราะพวกเขาต่างตระหนักดีว่า เวลาในขณะนั้นเป็นเวลาที่สำคัญที่สุดที่จะได้ฟังเทศเรื่องต่างๆที่ท่านจะเมตตาเทศให้ฟังตามอัธยาศัยของท่าน ไม่มีการแข่งแย่งที่นั่งกันเพราะทุกคนรู้ว่าเป็นที่ของแต่ละคนต่างก็สำรวมและนั่งสงบนิ่งไม่คุยกัน ต่างเพ่งจิตไปยังองค์หลวงตาเพราะต้องการบุญ
เทวามนุสสานัง พุทโธ ภะคะวะติ
มีบางครั้งที่มีคนถามปัญหาต่างๆกับท่านหลังจากฉันอาหารแล้ว ท่านก็ตอบปัญหาเหล่านั้นเพื่อความกระจ่างเพราะมีการถ่ายทอดสดออกอากาศ ก็รอคอยคำตอบและผู้อื่นก็อยากฟังเพื่อประดับความรู้ จนในบางครั้งท่านจำเป็นต้องงดเทศให้ฟังเพราะท่านเหนื่อยแล้วอายุของท่านย่างเข้าเก้าสิบหกปีจะครบแปดรอบแล้ว และท่านต้องนั่งตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าโดยไม่ได้ขยับไปไหนเลย ทุกๆเช้าลูกศิษย์และชาวบ้านมีจิตศรัทธาพากันมาใส่บาตรท่านอย่างล้นหลาม ท่านต้องตักอาหารที่ญาติโยมเอามาใส่บาตรและที่ถวายเป็นถาดในวัดเพื่อเมตตาผู้ตั้งใจมาทำบุญโดยเฉพาะในเทศกาลเข้าพรรษาอาหารยิ่งมีจำนวนมากหลวงตาต้องใช้เวลาเกือบชั่วโมงเศษกว่าจะเสร็จการเตรียมอาหารที่จะฉันจนเหงื่อโซมไปทั้งองค์ พระและเณรก็ต้องเร่งรีบจัดอาหารให้เรียบร้อยทั้งในส่วนที่ท่านจะฉันและส่วนที่ต้องเผื่อแผ่ไปให้ญาติโยมที่มาถือศีลในวัด จัดเสร็จแล้วก็แจกจ่ายไปตามกุฏิต่างๆในฝ่ายฆราวาสและกระจายไปยังบรรดาศิษย์ทั้งหลายที่เดินทางมาจากที่ไกลๆหลวงตาท่านเมตตาให้จัดอาหารให้เป็นชุดๆใส่ถาดจ่ายให้แต่ละคณะได้รับประทานพร้อมกันบนศาลา